สดกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หัวขโมยเผยภาพชาวบ้านเขมรลักลวดหนามฝั่งไทย หลังทหารยุให้คนเอาไปขายได้ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางเพจ Army Military ได้โพสต์ คลิปวิดีโอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ โดยในคลิปนั้นเผยให้เห็นชาวบ้านจากฝั่งกัมพูชากำลังลักลอบขโมยลวดหนามหีบเพลงที่รื้อถอนออกมาได้และกลับไปยังบ้านของตนในฝั่งกัมพูชา ทั้งนี้มีรายงานว่าทหารกัมพูชาเป็นผู้ยุยงให้ชาวบ้านนำลวดหนามดังกล่าวกลับไปยังบ้านของตนฝั่งกัมพูชา พร้อมทั้งระบุว่าสามารถนำไปได้ขายต่อได้ตามสะดวก เหตุการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมที่ไม่เกรงกลัวว่าจะผิดกฎหมาย หรือมีผลตามมา และยังเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ตามมาอย่างมากมายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ